Full option มากวันนี้ รายการอาหารแบบเยอะมากค่ะ มากันแค่สองคนแต่แบบจัดเต็มมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะไมค์กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพค่ะไมค์ตั้งใจจะไปหาอะไรอร่อยๆรับประทานที่ท่าพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นย่านที่มีของอร่อยมากมายเต็มไปหมดนะคะ และไมค์ก็ไม่ได้ไปที่นี่มาเป็นเวลานานมากๆแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยที่ไมค์ยังเรียนอยู่ เอ แบค อยู่เลยนะคะ และไมค์นะคะก็ตั้งใจจะไปทานที่ร้านร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาถือเป็นร้านดังในย่านท่าพระอาทิตย์เลยนะคะ จะเป็นร้านไหนเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยค่ะ ไปค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะไมค์ก็มาถึงที่ถนนพระอาทิตย์เรียบร้อยแล้วนะคะ และร้านอาหารที่ไมค์พาเพื่อนๆมาในวันนี้นะคะ ก็คือร้าน Karim Roti มะตะบะนี่เองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นร้านอาหารมุสลิมที่เก่าแก่มากๆนะคะ ตั้งอยู่บนถนนพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งร้านนะคะก็จะอยู่ตรงข้ามป้อมพระสุเมรุค่ะ ร้านเขานะคะก็จะเป็นร้านเล็กๆแค่คูหาเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะมีที่นั่งนิดหน่อยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้า Delivery นะคะ ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็คือเขากำลังทำมะตะบะอยู่ค่ะ มะตะบะของที่นี่นะคะเขาก็จะขึ้นชื่อมากๆเลยค่ะ เรื่องรสชาติความอร่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้แกงนะคะ ซึ่งก็มีแกงหลากหลายชนิดเลยค่ะ เพื่อนๆทั้งแกงเหลืองแกงแดงนะคะ เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะทุกคน ซึ่งร้านนะคะก็เป็นร้านเก่าแก่ร้านเล็กๆเลยนะคะ แต่เขามีสองชั้นนะคะ แล้วก็เป็นห้องแอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมานะคะ ก็ไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ถ้าที่ร้านจะขึ้นชื่อเรื่องเอ่อโรตีทานกับแกง
อ๋อโอเคเอาโรตีกับแกงกอและเหรอ
ใช่ค่ะมีกอและมีกุหมา
มันเป็นแกงกะทิป่ะ มันต่างกันยังไงกอและกับกุมะ
ถ้ากุหมาก็น้ำตัวเดียวกับน้ำไอตัวที่เขาเอามาทำข้าวข้าวหมกไก่อะค่ะจะเป็นสีเหลืองๆแต่ถ้าเป็นกอและจะเป็นน้ำสีแดง
อ๋อ กอและไก่ดีกว่า
เอากอและไก่ค่ะ
ลองดูค่ะ ก็มีมะตะบะ เมื่อกี้มะตะบะ
ปลาค่ะ
ปลาเนาะ มะตะบะ ปลาสมุนไพรแล้วก็เอามะตะบะไก่มาอีกหนึ่งนะแม่เนาะ
ได้ค่ะ
ดีไหมเอากี่
โรตีเปล่ากี่แผ่นดีคะลูกค้า
ก็คนละแผ่น
คนละแผ่น
ไก่
ไก่ทันดูรีเป็นไก่อบเครื่องเทศอินเดีย
อ่ะลองค่ะ
จะมีรสชาติเผ็ด
ค่ะ เอาซุปไก่ แม่เอาซุปไก่ไหม ซุปไก่
ไก่
ซุปไก่แล้วก็สลัดแขก
ได้
เอาข้าวเหลืองนะ
ข้าวเหลืองข้าวหมก
หนึ่งนะคะ
ข้าวเหลือง
ข้าวเหลือง
อย่างเดียวกัน
อ๋อโอเค
ข้าวเหลือง
แล้วก็กาแฟเย็นแล้วก็ชาไทยเย็นเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขอเก็บเมนู
เท่าเท่านี้นะคะ
จากไมค์ก็สั่งอาหารไปหลายเมนูเลยล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เมนูนี้นะคะกอและไก่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซุปไก่ สลัดแขกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรตีเปล่าค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวเหลืองนะคะ ก็จะเป็นข้าวเหมือนกันกับข้าวหมกไก่ค่ะ ส่วนเมนูนี้จะเป็นตะบะไก่นะคะเพื่อนๆ อู้น่ากินมากเลย มะตะบะปลาค่ะ ไมค์สั่งมาสองแบบนะคะ มีทั้งมะตะบะปลาแล้วก็มะตะบะไก่ เมนูนี้จะเป็นไก่ทันบุรีนะคะ ไก่ทันบุรี อืมแบบ full option มากวันนี้ รายการอาหารแบบเยอะมากค่ะ มากันแค่สองคนแต่แบบจัดเต็มมาก เพราะว่าอยากทานมากๆค่ะ อาหารมุสลิมเจ้าเก่า สลัดแขกเราก็โรยน้ำจิ้มลงไปเลย นี่แบบนี้ เราก็มาเริ่มทานกันเลยนะคะทุกคน โรตีนี้อยากทานมานานมากแล้ว โรตีนี้เขาก็จะเป็นแบบ original ค่ะ เพื่อนๆก็คือ รสชาติแบบนี้มันเป็น เหมือน มุสลิมแบบต้นตำรับที่เขาทำกันมาเลยค่ะ อืม อร่อย แล้วก็จะทานกับนี่นะคะกอและไก่ สั่งมาตามแรงหิวเลยค่ะทุกคน เยอะมาก
ต้องบอกไม่เอาอ่ะแบ่งไปหน่อยไหม
เดี๋ยวต้องหนูนะ จะกินเหนียว ปกติไม่จะทานมะตะบะไก่นะคะ ยังไม่เคยลองทานมะตะบะปลาเนี่ย เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะ เขาให้มาก็ชิ้นใหญ่พอสมควรนะ อืม
เป็นไก่อะไรนะ
เขาเรียกว่าไก่พันบุรี ธัญบุรี เป็นเมนูแนะนำเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ
อืม
นี่นะ ไก่ธัญบุรีก็จะเป็นเมนูนี้ค่ะ นี่
แล้วก็ต้มยำของเขาก็ รสจะเข้มข้น
เข้มข้นไหม ลองค่ะ อืม อร่อย นึกถึงแบบสมัยเด็กๆเลยอะ
แต่แกงอันนี้เขาเรียกแกงอะไรนะแกงฮังเลหรือแกงกอและ
กอและ กอและค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยเราเรารสชาติเราไม่เคยทาน
อืม ไม่เคยกิน
อร่อย
ปกติเราจะสั่งแต่มัสมั่นค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่เผ็ดนะถ้าถามว่าเผ็ดก็ต้องเป็นซุปไก่ ซุปไก่จะรสชาติแบบเผ็ด แซ่บมาก ส่วนแกงกอและไก่ใช่ไหมที่เราสั่งกอและไก่ก็จะเป็น
กอและไก่
ค่ะก็จะเป็นแบบเข้มข้นนะแต่ว่าก็จะมีติดหวานด้วย
แน่นอนข้าวหมกไก่อร่อย ถึงมั้ย
ลองชิมคำหนึ่งนะ ต้องใส่น้ำจิ้มด้วย อิ่มมากๆเลยค่ะทุกคนแต่ยังอร่อยอยู่เลยอะ เพื่อนๆไมค์นะคะจะชอบ แป้งมะตะบะกับแป้งโรตีของที่นี่เขามากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาจะแบบกรอบนอกนุ่มในมากเวลาที่ทานเนี่ยนะคะจะแบบ เหนียวนุ่มอ่ะคือแป้งเขาอร่อยมากๆเลยค่ะ ทั้งโรตีแล้วก็มะตะบะนะคะอร่อยค่ะแนะนำเลยนะคะ และอาหารที่เราทานไปทั้งหมดในวันนี้นะคะก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะไมค์ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไมค์จะบอกว่าทุกเมนูที่ไมค์สั่งมาในวันนี้นะคะอร่อยหมดเลยค่ะส่วนเมนูที่ไมค์ชอบที่สุดนะคะก็จะเป็นโรตี มะตะบะแล้วก็ซุปไก่ค่ะถ้าเพื่อนๆได้มาที่นี่นะคะก็อยากให้ลองสั่งเมนูที่ไมค์ได้แนะนำไปนะคะรับประกันความอร่อยเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะไมค์ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวไมค์ต้อง ขับรถกลับชลบุรีอีกค่ะไมค์ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปของไมค์นะคะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะไมค์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไมค์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไมค์ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย